สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทย เดนมาร์กคุณแม่น้องข้าวนะคะ ก็ที่เห็นตรงนี้เป็นสตรอเบอรี่จากสวนค่ะเขามีรูปร่างหน้าตาแปลกๆนะคะ เจอบ่อยมากเลย แต่ว่ารอบนี้ก็ได้เก็บไว้นะคะ รอบอื่นๆนี่คือก็ตัดล้างต้มไปกับหม้อต้มน้ำสตรอเบอรี่นะคะ รอบนี้นี่เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูค่ะ ดู อันนี้สองลูกนะคะ สงสัยตอนที่เขาผสมเกสรน่ะ เกิดแบบอย่างรวดเร็วนะคะ ต้องรีบโตประมาณนี้นะคะ ก็เลยออกมาเป็นสองลูกซ้อนกันแบบนี้นะคะ ตอนที่น้องข้าวเจอนะคะ น้องข้าวตื่นเต้นมาก น้องข้าวบอกแม่แม่ดูสตรอเบอรี่นี่ น้องข้าวเจอสตรอเบอรี่ลูกนี้จ้ะลูกที่มีสามลูกนี่ ส่วนคุณแม่น้องข้าวเจอนี้ มาดูนะคะ น้องข้าวบอกแม่ ใครเอากาวมาติดไว้สามลูกแบบนี้ <laughs> นี่เหมือนดอกไม้เลย สตรอเบอรี่ดอกไม้สวยมากๆเลย สตรอเบอรี่นี่เขาอยู่ในวงกุหลาบนะคะ พี่น้องจ๋ามีกลิ่นหอม หอมแบบเนี่ยหม้อต้มน้ำสตรอเบอรี่นะคะ บ้านหอมไปหมดเลยอะค่ะ หอมเป็นกลิ่นน้ำสตรอเบอรี่อะหอมหวานนะคะ กลิ่นของเขาก็คือหอมหวานสามลูก น้องข้าวบอกว่าแม่เขาไม่ได้ติดเลยทีเดียวนะเขาติดเฉพาะตรงจุกนะ ก็ดูนะคะ ใช่จริงๆนะคะ ติดเฉพาะตรงจุกนะคะเขาไม่ได้ติดกันแบบแฝดนะคะเขาก็แค่จุกนั่นเองอ่ะลองมาดู หน้าตาแปลกๆแบบนี้นะ ก็มีมาแบ่งปันกันชมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่สวนนะคะ ปีนี้ผึ้งที่ผสมพันธุ์มีไม่เยอะค่ะ จริงๆแล้วเขาน่าจะออกลูกติดลูกมากกว่าที่พี่ๆน้องๆเห็นในคลิปนะคะ แต่เท่านี้เราก็เก็บกันไม่ทันแล้วจ้า วันนี้ฝนตกหนักมากๆค่ะ ขอบอก ตอนเย็นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ฝนตกหนักมาก พรุ่งนี้ก็คงจะแบบแปลงสตรอเบอรี่คงจะฉ่ำไปด้วยน้ำนะคะ คงจะแบบราขึ้นไวมาก ต้องรีบเก็บเลยค่ะ รีบเก็บอย่างไวค่ะ ไปแล้วจ้า คลิปสั้นๆ สตรอเบอรี่สีแดงแปลกๆณประเทศเดนมาร์กค่ะ แปลงสตรอเบอรี่ปลูกเองออร์แกนิกนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ ปลอดภัยไร้โรคจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ